สวัสดีครับร้านแต่งรถเดอะไนน์นะครับนี่นะฮะวันนี้เรามารีวิวเป็นชุดแต่ง Ativ นะครับ สีดำสวยดุโหดเลยนี่นะด้านหน้านะครับของสเกิร์ต จะตัดเป็น เส้นแดงนะฮะซ้ายขวา นี่นะฮะ นี่นะครับเราใกล้ๆกันเลย นี่นะครับ สวยสุดนะครับ งานเส้นคมเนียบ นี่นะฮะ สเกิร์ตด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างกัน นี่นะฮะ ความสวยนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับชุดนี้เป็นชุด Ativ นะฮะตัว สปอร์ตนะครับ ของที่ตัวรถจะมีสเกิร์ตชิ้นใหญ่มาอยู่แล้วนะครับของเราจะใส่ตัว ดิฟหลังเพิ่มเข้าไปนะครับเป็นตัวท่อนะฮะเสริม ตรงนี้นะครับจากตรงนี้นะฮะ ขีดแดงนะครับครอบขึ้นไปเลย นี่นะฮะ เพิ่มให้ดูเท่ยิ่งขึ้นนะฮะนี่เลยนะครับ หล่องามตามากๆ สุดท้ายนะครับก็คือ อันนี้ติดตัว เสาอากาศครีบฉลามนะครับ แนวลมสปอร์ตเลยนะครับ โฉบเฉี่ยวดุดันเลยนะฮะเป็น ค่าย ยุโรปนะ แบบนี้เลย งามสุดๆบอกไว้ก่อนนะฮะยังไง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปแต่งรถสวยๆกับทางร้านแต่งรถ Thenineauto กับ ร้านของเราแต่งรถสวยๆราคาเยาวชนย่อมเยานะฮะ สอบถามมาได้เลยนะฮะอยากแต่งรถแบบไหนรุ่นไหนนะครับ ทักมาได้เลยมีลิงก์ด้านล่างนะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามได้เลย แอดไลน์แอด มีแอดนำหน้านะฮะ Thenineauto นะครับไลน์แอด Official นะครับ ติดต่อกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ